กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นแนวทางของหวยรัฐบาลไทย แนวทางหวยรัฐบาลไทยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลข โดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบ และทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
แนวทางหวยรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2567 เลข 08 16 23 36 76 78 81 และ 89 ชุด 3 ตัว 901 578 769 และ 789 เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ